พระเยซูเจ้าเสด็จมาและทรง ใช้ความเป็นมนุษย์ของพระองค์ในการที่จะสร้างความรู้สึก ของความเป็นพี่เป็นน้องให้เกิดขึ้น ในเมื่อทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์ทรงตอกย้ำว่าทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักแต่ละคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉะนั้น พระองค์จึงทรงต้องการจะให้ทุกคนรับรู้ว่าในเมื่อทุกคน มีพ่อเดียวกัน ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกัน ในเมื่อทุกคนมีศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระบิดาเจ้าเดียวกัน ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกัน และการดำเนินชีวิตนั้นจะต้องเป็นการดำเนินชีวิตที่มีมิติ ไม่เพียงแต่หมกมุ่นอยู่กับตนเองเท่านั้นแต่มิติของบุคคลที่อยู่รอบข้าง บุคคลที่ร่วมชีวิตอยู่ด้วย พระองค์ทรงต้องการจะยืนยันว่า ในสังคมที่คนเริ่มมีความสำนึกถึงการเป็นลูกของพระเจ้าน้อยลง ก็จะทำให้มีความสำนึกของการเป็นพี่เป็นน้องน้อยลงไปด้วย ความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งมีกับพระเจ้า รับรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระบิดา ก็จะเกิดความรู้สึกถึงความสัมพันธ์อีกอันหนึ่งที่เชื่อมโยงด้วยนั่นก็คือลูกของพระบิดาทุกคนที่พระองค์ทรงรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่มีกับพระบิดาเจ้า ก็จะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกัน ทำอะไรให้แก่พระเจ้า ก็ต้องทำให้แก่พี่น้องทำอะไรให้แก่พี่น้องก็ทำให้แก่พระบิดาเจ้า เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเพื่อให้รับรู้อยู่ตลอดเวลาว่า ชีวิตของมนุษย์ ถ้าต้องการให้ดำเนินชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม จะต้องมีมิติของความเป็นพี่เป็นน้องที่ปรากฏออกมา เป็นมิติที่เกิดมาจากการที่แต่ละคนสำนึกในศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้า และเมื่อแต่ละคนสำนึกในศักดิ์ศรีของการเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ก็จะเกิดความรู้สึกว่า จะต้อง เคารพศักดิ์ศรีของลูกของพระเจ้าทุกคนด้วย ให้เกียรติเวลาเดียวกันช่วยเหลือ ประคับประคอง เสริมสร้างกันและกันเพื่อให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้า พระวรสารของนบุญยอห์นบทที่5ข้อ1ถึงข้อ3และข้อ5ถึงข้อ16วันนี้ พระเยซูเจ้าทรงทำให้เห็นอย่างชัดเจน และก็ทรง ชี้บอกให้เห็นถึงมิติของความเป็นพี่เป็นน้องนี้ ที่ถูกมองข้ามโดยตลอด พระองค์เสด็จไปที่สระที่มีชื่อว่า เบเธสดา ที่นั่น จะมีคนที่พิการ ไป อยู่ที่นั่นเพื่อรอให้น้ำกระเพื่อม เวลาที่มีน้ำกระเพื่อมในสระแล้วใครสามารถลงไปได้ก่อนก็จะหายจากโรค และนี่คือ สิ่งที่สะท้อนให้เห็น ถึงความสัมพันธ์ ที่ย่ำแย่ ในขณะที่อยู่ด้วยกันที่นั่นทุกคนป่วย แต่ทุกคนไม่เคยคิดว่าคนอื่นก็ป่วยฉันก็ป่วย คิดอยู่อย่างเดียวว่าฉันป่วยฉันต้องมีสิทธิ์ได้รับการรักษา ฉะนั้นแต่ละครั้งที่มีน้ำกระเพื่อม จะไม่มองหน้าใคร รีบเร่งลงไปเพื่อจะได้รับการรักษา และนี่คือสังคม ที่เห็นได้ชัด ที่สะท้อนออกมาในการดำเนินชีวิต ก็คือต่างคนต่างมุ่งผลประโยชน์ คนอื่นเป็นอย่างไรช่างเขาฉันต้องได้ผลประโยชน์ก่อนแล้วนั้นถ้ามีโอกาสก็จะช่วย จึงไม่เป็นการแปลกใจที่พระเยซูเจ้าทรงรู้สึก อึดอัดใจ แล้วนั้น เวลาที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งที่ป่วยมาเป็นเวลา38ปี ต้องนอนอยู่ที่นั่นด้วยความหวังว่าวันหนึ่งจะได้รับการรักษา พระวรสารของนักบุญยอห์นบอกชัดเจนว่าพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขานอนอยู่ และทรงทราบว่าเขาป่วยมานาน จึงตรัสกับเขาว่า ท่านอยากจะหายป่วยไหม ผู้ป่วยนั้นตอบว่าท่านขอรับไม่มีใครช่วยจุ่มข้าพเจ้าลงในสระเมื่อน้ำกระเพื่อม พอข้าพเจ้ามาถึงคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้ว พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้น ยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถอะ ชายคนนั้นก็หายเป็นปกติและยกแคร่ที่นอน และเริ่มเดินไป นี่คือท่าทีที่พระองค์ทรง ทำและต้องการจะสื่อ สิ่งที่พระองค์ประสงค์อยากจะบอกเราที่อยู่เบื้องหลัง การที่ รู้จักมีการมองถึงความต้องการของคนอื่นพระองค์ทรงรับไม่ได้ที่มีคนคนหนึ่งนอนอยู่ที่นั่น เป็นเวลา38ปีไม่เคยมีใครคิดจะลากเขาลงไปในน้ำ มีแต่คิดว่าจะเอาตัวฉันเป็นหลัก ฉะนั้น นอกจากที่เขาจะต้องเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บนอนอยู่ที่นั่น38ปีแล้ว ยังเจ็บป่วยด้วยการความเห็นแก่ตัวของคนที่อยู่รอบข้างไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครรับรู้ถึงการที่เขาอยู่ที่นั่น มันเป็นการทำให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านั้นถูกมองข้ามไปเหมือนกับเป็นอากาศ ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงต้องการจะบอกว่าในสถานการณ์อย่างนี้พระเจ้ายอมไม่ได้ พระองค์จึงเป็นฝ่ายเข้าไปหาเขา และถามว่าเขาต้องการจะหายหรือไม่ เขาชี้แจงให้เห็นว่าเขาอยากหายแต่ว่าไม่มีใครช่วยเขา พระองค์บอกให้เขาลุกขึ้น และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้เห็นว่าท่าทีของพระเจ้านั้นช่างแตกต่างไปจากท่าทีของมนุษย์ พระองค์ทรงพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ในขณะที่มนุษย์นั้นเอาผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก หลังจากที่พระองค์ทรงช่วยเขาให้หายแล้ว พระองค์ทรงสั่งให้เขาแบกแคร่ที่นอนอยู่นั้นกลับบ้าน เหมือนกับเป็นการบอกย้ำว่า เวลานี้คุณหายแล้ว คุณช่วยตัวเองได้แล้ว ช่วยคนอื่นต่อไป ถ้ามีโอกาสที่จะดูแลใคร ดูแลเขาให้เต็มที่ เหมือนกับที่ได้รับการดูแลจากพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอกเราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์ว่า ในแต่ละวันเราได้รับสิ่งดีๆมากมาย เรามัวแต่สนใจกับสิ่งดีๆที่เราได้รับนั้นขอบคุณพระเจ้า แต่ไม่เคยมองเลยว่าสิ่งดีๆที่เราได้รับนั้น คนอื่นก็ควรจะได้รับด้วย ควรจะได้รับส่วนที่ดีเหล่านี้ไปในชีวิตของเขาแต่ละวัน ฉะนั้นถ้าชีวิตของเรามีการที่จะเติมเต็มกันและกันด้วยสิ่งดีๆเช่นนี้ ความเป็นลูกของพระเจ้าก็จะสมบูรณ์แบบ